ค่ะ วันนี้ก็จะมาเล่นอีกแล้วนะคะ ไม่ได้เปิดตัวอะไรมากมายอะไรหรอกค่ะ มีคนถามมาเยอะมาก
ใช่
เลยค่ะ คือจากที่เราลงไปตอน
กินมันรุ่นจัดการ
ตอนเช้าค่ะ มีคนถามเยอะมากว่า
เออมันเหลือแพงค่ะ
stream เมื่อวานน่ะทำไมไม่เปิดแสดงเงินที่มีให้อยู่ เงินที่แบบเราเก็บได้แล้วไม่ได้ซื้อ เราก็บอกว่าเราไม่ได้ซื้ออะไร ทำไมต้องอยากดูอ่ะ
ถูกค่ะ
คือมันน้อยไง ไม่คุ้มกับการที่เราเล่นค่ะ เพราะว่าเราก็ซื้อตัวละครด้วยนะคะ คือตัวละครที่มันอยู่ในโน้ตบุ๊กที่เราไม่ได้โหลดมาจากแอปที่มันโหลดอยู่เลยนี่คือเล่นในแบบอะไรนะคะ เล่นในแบบใน Google นะใน search อะไรประมาณนี้ ไม่ได้เล่นแบบที่มันโหลดอยู่มันก็ไม่มีแบบ ตัวละครมันไม่ค่อยถูก ตัวละครมันถูกค่ะ
จมูกออกเลย
ทุกคนเห็นตัวที่มันเป็นบุบแดงไหมที่มันแบบเป็นอันนั้นนะที่มันเป็นตัวที่มันเป็นตัวสัตว์ประหลาดเขียวๆอ่ะทุกคน ที่มันเป็นตัวสัตว์ประหลาดเขียวๆอ่ะทุกคน อันนั้นแค่ห้าพันไม่ อันนั้นแค่ห้าร้อยใช่ไหมที่จำได้ห้าร้อยหรือห้าพันก็ไม่รู้เราไม่มีกล้อง stream อะไรที่มันอันนี้โน้ตบุ๊กค่ะเราก็เลยใช้โทรศัพท์ คือการที่เราจะมานั่งอะไรอย่างเงี้ย คือมันไม่ได้เก็บทุกมุมไง อยากเห็นจำนวนเงินที่เก็บค่ะ อ๋อได้ค่ะนี้นี่นี่เพิ่งได้หกสิบหกเอง
นี่ละ นี่พักเพิ่นเกิด
อันนี้คือแบบ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยนะคะ ถ้ามีเสียงแบบเหมือนลมก็คือเราอยู่หน้าพัดลม เมื่อกี้เกือบตายค่ะ คือใช้สเก็ตบอร์ดยากมากค่ะ เพราะว่าต้องกดแท่นยาวๆค่ะ แล้วมือคือมันว่างอยู่มือเดียวกับการมือที่เราเล่นค่ะ เป้าหมายห้าร้อยขึ้นค่ะ เป้าหมายห้าร้อยขึ้น <laughs>
กูสิเดียวบ่เป็นหยัง
ฟันจอบ เดี๋ยวแป๊บนึงเขา stream อันนี้ก่อนนะเขาสิเปิด
โอ้ย
หนูม่วงให้เบิงตอนที่มันแต่งงาน
เออ
เดี๋ยวเขาเล่นอันนี้ตานี่เสร็จก่อนขออภัยค่ะทุกคน <coughs> พูดกับย่าย่าอยากอยู่หนูม่วงค่ะย่าอยากอยู่พี่หนูม่วงเราก็เลยอันนี้ คือเราชอบการที่มันอยู่ตรงนี้มาก คือมันแบบได้แบบ เดี๋ยวอนาคตก็คิดว่าจะเก็บเงินซื้อโทรศัพท์เป็นของตัวเอง อันนี้ก็ไม่ได้ใช้โทรศัพท์ของตัวเองนะ แต่คอมนี่ก็โอ๊ย
ถ้าตีนบนลวก
เราขอเล่นอีกตาหนึ่งนะทุกคน
ไม่ดังเออ
ถ้าสมมติตานี้จบนะ เดี๋ยวถ้าสมมติตานี้จบ ถ้ามันไม่พุ่งถึงเกินสองร้อยเราก็จะเล่นอยู่อย่างนี้ค่ะ ถ้าสมมติมันเกินสองร้อยเป็นสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยประมาณเนี้ย เราจะเปิดให้ดูเลย เปิดให้ดูจำนวนเงินที่ไม่ได้ใช้เดี๋ยวนี้คือแบบแนะนำเล่น
เบิ่งคือกัน
เดี๋ยวนี้คือแบบ คือเราไม่ได้ stream คือเดี๋ยวนี้คือไป stream เกมกล้วย
ผู้ใดมีเม่นะ
เกมกล้วยเก็บอันนี้ค่ะ
ไอ้จีจับได้ท้องเพิ่งทหารเหยียบได้
คือติดเกมกล้วยเกมนั้นมากเพราะว่ามันรู้สึกสนุกค่ะ
อย่างก็มันรู้แต่
แล้วตอนนี้ก็ คือไม่ได้ stream นานมากเกมกล้วยก็หันมา stream อันนี้นะ เสียงรบกวนก็ขออภัย เสียงรบกวนก็ขออภัย ถ้าสมมุติไม่เกินสองร้อยไม่ยอมค่ะ ไม่เกินสองร้อยไม่ยอม อ่า มีคนถามมาเยอะมากว่าทำไม การ์ดซันสุมีน้อยจัง โอ้ขออภัยมากการ์ดซันสุคือแบบ มัน <coughs> สำหรับเราคิดว่ามันหายากมาก เพราะว่า ตัวเองอ่ะก็ขับรถไม่เป็น ขับเป็นก็ไม่ขับค่ะ เพราะว่าอยากอายคน <laughs> คือเป็นโรคที่ความ เอา
ที่ได้ตัดเอง
อ่ะขออันนี้นะ นะคะทุกคน เมื่อกี้คือแบบ มันพุ่ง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  มาค่ะ เมื่อกี้มันยังไม่ถึงทุกคนเป็นพยาน เมื่อกี้มันยังไม่ถึง
เออ
อยากดูแล้วอู้ทุกคนคือเราก็อยากให้ทุกคนดูมากเลยนะ แต่มัน แต่คือมันไม่เป็นไง เดี๋ยวรอบต่อไปถ้าเรามา stream อะเราจะ stream
เอออย่างเนาะ
สุ่มวงล้อว่าห้ามโดนสีฟ้า ถ้าสมมติห้ามโดนสีเทาเราก็ห้ามเหยียบสีเทา ห้ามเลี้ยวซ้ายเราก็ห้ามเลี้ยวซ้ายค่ะทุกคน ก็นั่นแหละ ห้ามเลี้ยวขวาห้ามเลี้ยวซ้าย
ต้องหามันท้อง
อ่ะอ่ะอือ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  เราจะลองเปลี่ยนเป็นแนวนอนดูนะ ได้ไหม work ไหม
นี่ตาเด็กมาอยู่ใส่เด็กนี่ก็จะขอเอียง
เดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึงแป๊บนึงค่ะ แป๊บนึงนะ อู้แนวนอน work ค่ะทุกคน แต่มันก็จะปวดมือนิดนึง ประมาณนี้ โอเคค่ะ ไปต่อ โอเค นี่ โอเค มันก็ไม่สะดวกทางการเรามองเนาะ
ลองแห้งดีเนาะ
เพราะว่ามันก็จะอะไรประมาณนี้นะคะ
เอาผ่อนๆเลย
เราไม่สามารถมองในกล้องได้นะคะ เพราะว่า
อืม
กล้องมันเบลอนะคะ ช่วยดูด้วยนะ เราตอนนี้คือสมาธิคืออะไรไปหมดแล้ว เพราะกับการถือกล้องนะคะ ทำไมไม่ซื้อเป็น GoPro คือเราไม่มีเงินค่ะ ก็ไม่ได้อยากจะลง YouTube อะไรค่ะ ที่เราเงียบๆนะคะ แล้วก็ตั้งใจด้วย แล้วก็คิด คิดที่เราลงไปใน TikTok คิดคอมเมนต์ว่าถามอะไรบ้างที่เรายังไม่ได้ตอบไป ส่วนมากนะคะที่ไม่ได้ตอบใน TikTok ที่ไม่ตอบ ที่ไม่ได้ตอบในคอมเมนต์นะคะ ก็คือจะมาตอบในพวกไลฟ์แบบนี้นะ แต่อันนี้ไม่ได้ไลฟ์นะ
ส่งมันหนาว่าอันโดมมัน
อันนี้คือถือกล้องแล้วก็จะให้เพื่อนๆใน YouTube ดูนะคะ ใครที่ไม่ได้อยู่ใน TikTok ใน TikTok นะคะ ถ้าสมมุติไม่มีก็แสดงว่าเราลบออกแล้ว คือเราเป็นคนที่ไม่ชอบดองอะไรไว้ค่ะ
เฮ้ย แล้วอีหยังห่างนี่ดิ
โอ้ยกำลังคิดว่ามันไม่เกินไง แต่ตอนนี้คือมันเกินไปได้เยอะมาก ปวดแขนมากค่ะ ทุกคนช่วยติดตามถึง หนึ่งพัน ได้ไหม ถ้าสมมติทุกคนติดตามถึง หนึ่งพัน อ่ะ เขาจะมาไลฟ์สดเลยใน YouTube
เออ
แล้วก็จะมาซื้อชุดแพ็กการ์ดเลย เงิน เงินใครก็ไม่รู้ ค่อยรู้ ค่อยดู ดูก่อนไง เราก็ไม่รู้ไง
อืม
จะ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 ตอนนี้พยายามควบคุมอยู่ ควบคุม ขออนุญาตเปิดสเก็ตบอร์ดออกมาใช้ค่ะ เออ ลืมค่ะทุกคน มีคนถามมาว่าทำไมถึงไม่โหลด คือเราโหลดไม่เป็นค่ะ แล้วก็ส่วนมันไม่ใช่คอมเราด้วยนะคะ เป็นคอมของพี่ชายนะคะ
อืม
พี่ชายน่าจะไม่ใช้หรือใช้เราก็ไม่รู้ ขนาดพี่ชายก็ไม่ใช้
สมน้ำหนามันเนี่ย
เขาไม่พูดถึงแล้วนะคะ เริ่ม
เออสมน้ำหนามัน
โอ้ทำไมจะเป็นคนอย่างเงี้ย ปวดแขนก็ปวดค่ะ กล้องก็จะสั้นๆหน่อยนะคะ เพราะว่ากำลังโบน <coughs> เป็นขี้เสลดอะทุกคน ใครได้ยินเขาผ่านได้นะสอดเนี่ย โอ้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 ปวดแขน ปวดแขน เฮ้ย ปวดแขนว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ลูกผู้หญิงเราต้องพยายามกว่าลูกผู้ชาย ถ้าได้ยินเสียงพี่อูจุนนะคะ ก็คือย่าดูอูจูนไฮเอ็นอยู่
อีหนูม่วงมันก็บ่มากอันอันนี้เนาะ
นะเห็นไหม คือย่าชอบพี่บอสกับพี่หนูมากนะคะ
คนย่างหมดเขาขี่เขาโค้มเออ
ก็คือแบบ วัย
นั่งหัวเด็ก
แฟนคลับอายุร้อยกว่าปีนะคะย่อค่ะ
เออนั่งขี่เอาโค้มเอา
ย่าเพิ่งเจ็ดสิบ
เออ
ย่าหอม ย่าอายุเท่าไหร่
โอ้ย
ย่าอายุเท่าไหร่
แปดแล้วเนาะ
โอเค แปดสิบนะคะ
เนี่ย
เห็นพูดไทยแบบนี้ก็พูดไทยบ่คล่องเด้อ อยากพูดอีสานได้เดี๋ยวเราจะพูดอีสานทั้งคลิปเลยเริ่ม
อีหนูหวังบ่ได้ลงมาให้คนโคมหมู่เขาขี้
มื้อนี้เฮาก็สิมาเล่นเกมอันนี้นะคะ มาเล่นเกมอันนี้ เกมตำรวจจับโจร
เออ มันละบ่มัก
จักเกมหยังดอกบ่ฮู้จัก โหลดก็บ่เป็น
ลงนั่งให้เขาโคมว่า
เฮ็ดหยังก็บ่เป็นเล่นป๊อกป๊อกแป๊กแป๊กเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอยู่นี่ เออพูด <laughs> เป็นคนอีสเป็นคนอีสาน เป็นคนอีสานเนาะ ก็เลยพูดอีสานก็เลยเว้าอีสาน งั้น อ่ะ กินข้าวกะอีสานกะกินข้าว
เออได้ลงไปเล่นน้ำหอมันสวย
ดื่มน้ำอีสานกะกิน อีสานก็กิน ดื่มน้ำอีสานกะกินน้ำ ทำกับข้าวอีสานเฮ็ดกับข้าว ฮ้อนแฮ ร้อนมากอีสานฮ้อนแฮง ชอบกินอีสานก็ชอบมักกิน เป็นคนอีสานที่พูดอีสาน เวลาอยู่กับกล้องอะก็จะพูดไทยค่ะ เวลาอยู่นำกล้อง เวลาอยู่นำกล้องก็สิเว้าไทย อ่ะตายแล้วค่ะ ไม่รู้ว่าได้เท่าขออนุญาตกลับมาทรงเดิมเมื่อกี้ปวดมือมาก โอเคได้เป็นรางวัลเป็น สองห้าหนึ่งนะคะ แป๊บนึงค่ะเราคันหัวค่ะ เราจะไม่ระบุคือเราไม่อยากให้ทุกคนดูเงินนะคะ เราไม่อยากหู หนึ่งหมื่น หนึ่งพันบาทค่ะ แล้วก็ไม่ได้อยากให้ทุกคนดูตังค์เรานะคะ เพราะว่าเดี๋ยวดราม่าดราม่าอะไรเอ่ย อ่าให้ดูก็ได้ให้ดูก็ได้ I you know okay ค่ะ โอ้ย อย่าผมลอยทะเลงมห้องเนาะ อ่าเริ่มนี่ นี่ เงินตังของเราก็มีประมาณนี้สามหมื่นเจ็ดพันห้าสิบหกบาท คือจะบอกว่าเงินในนี้มันหาง่ายมากเนี่ย ตัวเนี้ยมันไม่แพงเลยเนี่ย คือตัวนี้มันไม่แพงเลยนะคะทุกคน นี่ขนาดเรายังมีตัวเนี้ย เนี่ย ขนาดตัวนี้ยังเจ็ดพันกว่า แล้วตัวนี้จะเท่าไหร่ อ่ะหุ่นยนต์อันนี้ หนึ่งหมื่นสอง ตืดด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 ืดเราจะกินเราจะไม่ซื้อตัวนี้นะ เราไม่รู้ว่าจะซื้อตัวอะไร ไป stream กันต่อ เปิดน้อง
คนมักดินคนมักให้เขา เขาดูเขาค้ำมัน งูหวงมาลงไปอีกเลย อีอันหัวแดงนั่นเนี่ย แล้วมึงลงมันเนี่ย มันก็บ่ลงไปมันก็บ่มักเขาอีก มึงนั่งนั่นให้เขาขี่เขาข้อบ้า เขาเป็นตาหน่ายแท้ สงกรานต์นี่ อืม ทางผม นี่จังสี่อีหลีเลย
มาค่ะ เมื่อกี้ไม่รู้นะคะว่าได้ปิดไหม อุ้ยโฆษณา ทุกคนค่ะ ขออนุญาตเปิดบุรุษสุดซอย
ไม่อร่อยเหรอ
คือมันสนุกมาก ถ้าเงียบแสดงว่าเรากำลังฟังอยู่นะคะ
ตรงไหน
เริ่ม มาแล้วนะคะ เริ่ม
น่าเสียดายเนาะชิ้นมันเล็กนิดเดียว ถ้าได้อีกคนละชิ้นก็พอดีเลย เนาะ น่าเสียดายอ่ะที่ลี่ฝากมาให้แค่คนละชิ้นเอง
เด็กๆ เห็นว่าซ้อมกันเหนื่อยๆพี่ก็เลยทำน้ำปั่นมาให้ดื่มคนละแก้วนะคะ
อุ้ยขอบคุณค่ะ เย้
โอเคดื่มเลยค่ะ
โอ้โห
นี่น้ำแอปเปิ้ลเขียวใช่ไหมคะเนี่ย
น้ำคะน้าปั่นค่ะลูก
ไหนบอกว่าพี่ลี่อ่ะซื้อมาฝากเพื่อนไป
ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะ ไปเจอไลฟ์ใหม่นะ ตอน เวลาเที่ยงคืนสองนาทีนะ เจอไลฟ์น้องกล้วยอันนี้นะทุกคน เดี๋ยวพาทัวร์ก่อน บ๊ายบายนะ